นิยายอีกนะ <laughs> น้องกุ้งสดชื่อช่องเขาชื่ออะไรอะลงมาได้เปล่าคะพี่ยังไปไม่ถูกเลย น้องกุ้งสดเอาบ้านใหญ่น้องมาดู พี่บัวจะไปหาน้องอะพี่บัวไปไม่ถึงอะไม่ถูกเลยกุ้งสดเลยมันไม่มีช่อง ใช่ ตัวนี้จะเป็นช่องรองเขามั้ง ช่องใหญ่เขาจะเป็นอีกอันนึงนะน้องนึกว่าคิดว่าโปรไฟล์เขาน่ะ น้องกุ้งสดเอาบ้านใหญ่มาให้พี่บัวพี่บัวจะเข้าไปให้อ่ะ ใช่พี่บัวพี่บัวกำลังจะตั้งเวทีพี่บัวกำลังจะตั้งเวทีใช่ไหมน้องไปจอดให้ได้นะพี่บัวนะพิมพ์ได้ไม่เยอะนั่งคุยได้ไม่เยอะอันนี้ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆในนี้ด้วยเด้อชีวิตจริงน่ะลงเวทีไปแม่ ยิ่งกว่าแจ๋วอีกนะทุกคน สบายดีเด้อคุณเดินตามฝันคุณแสงตะวันเนาะโอ้พอดีมาตอนตุกปิดเวทีพอดีเลย เมื่อวานนี้มั้งเข้าไปบ้านคุณแสงตะวันอะแต่ว่าชื่อเพิ่นเป็นคนละชื่อกันแต่โปรไฟล์เป็นอันเดียวกันนะเนี่ยนะเนี่ยเดินตามฝัน Channel แล้วก็คุณแสงตะวัน Channel อะขอบใจที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะทุกคนเนาะอ่ะไม่ต้อง <laughs> ใช่พี่บัวขึ้นหลายๆชั่วโมงอยู่แล้วเดี๋ยวน้องไปทันเนาะพี่บัวเนาะเออ พี่บัว พี่บัวรอน้องได้ แต่เมื่อวานน่าจะไปคลิปมั้งของพี่บัวนะแต่ว่าไปได้ไม่เยอะนะน้องไม่อยู่บ้านนั่นนะเมื่อวานนะอ่ะไปจริง ๆ แล้วนะทุกคนบ๊ายบายเด้อแต่ว่าอีกที่จริงไหนอีก3นาทีก็จะครบอีก2นาทีอีก2นาทีจะครบ60นาทีนะทุกคนเราขออีกสัก2นาทีเนาะอีก2นาทีนะเผื่อให้คนที่เพิ่งเข้ามาด้วยเนี่ย อย่างคุณเดินตามฝัน Channel เนี่ย สวัสดีครับยายไซยายสาเนี่ยโอเคจ้า บัวแคปไว้แล้วขอบคุณด้วยจ้า เดี๋ยวนะ PCK thank you so much เด้อ PCK เด้อของพี่ CK ขึ้นนะเป็นเวลาดึกน้อง น้องก็เลยพิมพ์สติกเกอร์ได้อย่างเดียวนิดหน่อยแล้วน้องก็สลบเหมือดเลยนะพี่ CK ตี 1ตี 2 <laughs> พี่ CK ขึ้นเป็นเวลาตี 1ตี 2ของน้องนะแต่ว่าน้องก็รอเจาะในพี่ CK ทุกวันกว่าจะเข้านอน ช่วงนั้นนะไม่มีใครขึ้นเยอะแล้ว น้องก็เลยไปจอดสองบ้านสามบ้านให้พี่ CK ได้เลยนั่นน่ะ จอดไว้จนลงนั่นแหละตอนเช้าน้องก็มาดูอีกทีหนึ่งตอนเช้านี่ แต่ว่ามันจะเป็นของคนอื่นไปแล้วอะมันจะเด้งออกของคนอื่นอะอ๋อสวัสดีมัดรวมด้วยครับ จากคุณเดินตามฟันเนาะอันนี้อันเดียวกันกับบ้านคุณแสงตะวันใช่ไหมเพราะว่าโปรไฟล์เดียวกันเลยอะมาได้กับได้น้องเปอ่ะอีก1นาทีทุกคนโบกไม้โบกมือทักทายกันก่อนเนาะผู้ใดที่เข้ามาตำหลังก็เออสบายดีกันก่อนเดี๋ยวอีก1นาทีเราลง76 love มื้อนี้ป๊าที่โทคือมาได้หลายแถวมื้อนี้นะ <laughs> กาแฟก็อยู่นี่เด้เว้าหลายแล้วก็บ่ได้กินเลย กินสองสามอึกนี่แหละ กินกับขนมอันนี้น่ะ ตอนที่ว่าอยู่บ้านน่ะอยู่ลาวน่ะก็เคยซื้อมากินน่ะอยู่บ้านเฮาก็แพงนะขนมอันนี้น่ะบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยังมันเป็นของเวียดนามนะอยู่ที่นี่ก็มีขายกล่องเล็กๆอะ กินกับกาแฟกับชาฮ้อนๆ นั่นน่ะ อู้ จะเป็นเข้ากัน บ่าวกวง พี่บ่าวกวงยังอยู่ โอ้ย ขอบใจเด้อ พี่บ่าวกวงตั้งมาราธอนซอดแจ้งไหม คันซอดแจ้งตุ๊กก็ไปจอดให้คนละชั่วโมง 2 ชั่วโมงอยู่แล้วอะ เผลอๆ บางคนสามสี่เลย ถ้าตุ๊กออกไปข้างนอก ตุ๊กจอดไว้ ตุ๊กไม่ได้ดู เปิดคอมไว้ไง คอมก็เปิดไว้สี่หน้าต่าง สี่วินโดว์เลยอะ เมื่อวานนี้ <coughs> เมื่อคืนนี้ทั้งคืนตุ๊กไปเขี่ยหาอยู่นะ บ่ฮู้ว่าตัวนั้นมันจะใช้ดีไหม <coughs> แต่ว่าตุ๊กเพิ่งซื้อ iPad มาเนาะ iPad มาไลฟ์เก็บเวลานะปุ้ย มันมีเครื่องนึงนะปุ้ย มันเป็นเหมือน iPad นะ แต่ว่ามันเป็น Windows 11 ใช้เหมือนคอมเลยนะตัวนั้นน่ะ พี่ยังหาข้อมูลอยู่ ถ้ามันใช้ดีเหมือนคอม บางทีพี่จะซื้อตัวนั้น แล้วพี่ก็จะไม่เอาคอม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นคนเริ่มมาใช้แบบนั้นเยอะ มันใช้ทำงานออฟฟิศ ใช้กับ Word Excel PowerPoint อย่างทุกอย่างได้เลยนะ แต่มันเป็นเหมือน iPad นะ เดี๋ยวพี่ส่งให้ปุ้ยดูหลังบ้าน ถ้าตัวนั้นมันใช้ Windows มันเหมือนคอมอะ น่าจะไปหาตัวนั้นมาใช้แล้วล่ะ ตัวนั้น โอ้ย เบาบางเบาสบาย พกพาไปได้ทุกที่ด้วยอะ ราคามันก็เท่าๆ กันกับคอมพิวเตอร์เลยอะ แต่พี่ไม่รู้ว่ามันใช้ดีไหม พี่เคยเห็นนะ พี่เคยเห็นช่องที่ว่าเขายูทูบเบอร์ที่เขาทำรีวิวพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เขามาทำรีวิวไว้อยู่ โอเค ครบ 70 นาทีแล้ว 71 แล้วทุกคน บ๊ายบายเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ อยู่ในนี้ก็เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวตุ๊กก็จะพยายามทยอยไปหาตามลิสต์รายชื่อนี้นะทุกคนนะ บ๊ายบายเด้อ ขอบใจหลายๆ พรุ่งนี้เราไม่ได้ไลฟ์เด้อ เราไปเจอกันวันจันทร์ แต่ว่าตุ๊กก็จะไปหาทุกคน ไปให้กำลังใจเหมือนเดิมนะ ทุกมื้อพรุ่งนี้นะ เพราะว่าจะไปโบสถ์ด้วย บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายเด้อ ขอบใจ โอ้ ยัง 21 ล้านดวงใจเลยอะ <laughs> เสียดายจัง ได้ 76 เลิฟ อ่ะ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ไปจริงแล้วนะ <laughs> อุ๊ย เดี๋ยว